สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวนะครับตอนนี้ก็ เป็นแอกพัฒนา ตัวที่3นะครับตัวนี้ตัวที่3นะครับ นี่ครับตัวที่3นะครับ ครับโดยพี่ทอนนะครับโดยพี่ทอน โดยพี่ทอนนะครับนี่ ตัวนี้ผ้าร่มจะเป็นพี่ทอนนะครับเป็นคนจัดการให้นะครับ ส่วนกระดาษจะเป็นทิศเอนะครับ นี่ครับ เป็นผ้าร่มสีส้มนะครับสีสดใสนะครับ เก็บจี๊ดนะครับ ครับ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าจะวาดลายตัวไหนใส่นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม นะครับ ก็ฝากติดตามผลงานทีมงานเสน่ห์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมารอชมนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะทำการลองได้นะครับวันนี้ มันจะเสร็จทันนะครับ ครับนี่เป็นการ ติดแบบ เข้าไปในเนื้อไม้นะครับเราจะไม่ ตัด โชว์ขอบนะครับ เพื่อแก้เพื่ออะไรนะครับ นี่แบบนี้จะดีกว่านะครับ ตอนนี้โชว์ไม้เลิกเอาแล้วครับ ติดทับเนื้อไม้เลยดีกว่านะครับ นี่ครับสวยงามตามท้องเรื่องครับผมสีส้มนะครับ สีส้มแสบตานะครับ ส้มจี๊ดนะครับส้มจี๊ด สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ใครกินอันนี้หกเต็มนี่เลย โอเคนะครับผมฝากติดตาม งานนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากช่อง YouTube ช่องเนียนัทบุรีรัมย์ด้วยนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ รักนะเจ๊ะเจ๊ะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกัน คลิปหน้านะครับ รักหนาเจ๊ะเจ๊ะ โอเคนะครับผม